ไปนะขนุน
จ้ะเห็นไหมหน้ามันจะแห้งแล้วพอหน้าแห้งเนี่ยเราสามารถใส่ท็อปปิ้งหน้าที่มันสุกได้อ่า
เห็นไหม อย่างเงี้ยมันจะไม่จม
อืม
อ่ามันจะไม่จม หน้าอ่าฝอยทองฝอยทองอ่ะถ้าเราใส่ตอนเป็นน้ำอ่ะ อ่าฝอยทองพอมันโดนน้ำอ่ะน้ำตาลในฝอยทองอ่ะมันละลายทำให้ขนมครกหวานเจี๊ยบเลยทีนี้กินไม่ได้เลย อ่าแต่ถ้าเป็นหน้าลูกชิดหน้าขนุน มันจะจมแล้วมันจะไม่มีความสวยงาม อันนี้เราโชว์
เห็นไหมนี่
ให้ให้มันแห้งก่อน
หน้าได้
เห็นไหมสูตรเนี้ยพอเวลา
ใช่มันจะไม่จม
เวลามันเย็นเนี่ยพกเนี่ยก็ยังเต็มแบบนี้เหมือนเดิม
อืมมันจะอยู่แบบนี้แหละมันจะไม่ยุบ
ไม่ยุบมาเต็มเต็ม
ยังยังไม่มีลูกศิษย์คนไหนทำยอดตกนะ ตั้งแต่เรียนไปเนี่ยมีแต่ซื้อเตาเพิ่มจานเตา <laughs> จานเตา
นั่นแหละ
อ่า เพราะมันไม่เหมือนใคร
จ้ะ
เห็นไหมร่อนดีไหม ยังไม่สุกเดี๋ยวค่อยดูตอนสุกนะ
แล้วเวลาสุกรู้ยังไงว่าสุกมัน
อ่าเดี๋ยวบอกให้ว่าสุกดูยังไงเนาะ
จ้ะ
อ่า
สุกๆเนี่ยเวลาสุกเนี่ยพวกสุกเนี่ยให้ดูที่ขอบตรงเนี้ย ขอบเนี้ย
อืม
อ่าเดี๋ยวมันจะสุกมันจะออกกิม
หกแดง
ออกน้ำตาลอ่อนๆนิดนึง
อืม
ตรงเนี้ยตัวนี้ยังขาวอยู่ไม่ยังไม่สุก
แต่ถ้าน้ำตาลเข้มนี่ไม่นะ
อ่า น้ำตาลเข้มไหมนะแต่ถ้าเป็นแบบโบราณค่อยดูที่ขอบตรงนี้เห็นไหมขอบขอบตรงเนี้ยสังเกตตรงนี้ หัวจะออกสีน้ำตาลเข้มๆเหมือนกันแต่อย่างเงี้ยถือว่ายังอ่อนอยู่หรือไม่ก็ให้เราใช้ ช้อนก็ได้แค่ขึ้นมาดูตูดหน่อยนึง
อ่าอันนี้ยังเทียบไม่ได้นะ
อ่ายังไม่ได้ยังแค่ไม่ได้เห็นไหม
เดี๋ยวเละ
ยังยังเละอยู่ยังไม่ได้เดี๋ยวเละ
ส่วนวันศุกร์ไม่เสมอให้หมุน
ถ้าหากว่าขนมครกเนี่ยมันสุกไม่สม่ำเสมอกันข้างหนึ่งสุกข้างหนึ่งไม่สุกมันเกิดปัญหาหลายอย่างเช่นหยอดแป้งไม่สม่ำเสมอเขย่าแป้งเงี้ย หนาบางไม่เท่ากันมันก็ทำให้ ขนมครกสุกไม่สม่ำเสมอ หรือไม่ก็เกิดจากไฟ
อ่านี่ดูอันนี้อันนี้ดูออกแล้ว
เห็นไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้อาจจะเกิดจากการเขย่าแป้ง จากการเขย่าแป้งความสุก แป้งหนาบางไม่เท่ากันอย่างข้างเนี้ยหนากว่าแป้งหนากว่าเยอะกว่าเงี้ยมันก็จะสุกช้าแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมข้างนี้บางกว่า หรืออาจจะเกิดที่ไฟก็ได้ อ่ะวิธีแก้ง่ายย้ายฝั่งนี้มาฝั่งนี้เห็นไหม ฝั่งนี้เริ่มสุกฝั่งนี้ไม่สุกย้ายฝั่งนี้มาฝั่งนี้สลับกัน หมุน
อืม
อ่าที่เป็นแบบเนี้ยหนึ่งเกิดจากปัญหาอย่างที่บอกเกิดจากแป้งเขย่าความหนาความบางไม่เท่ากันสองเกิดจากเปลวไฟไฟไม่นิ่งอาจจะลมกระพือพัดไฟอาจจะเกิดขึ้นไม่สม่ำเสมอไม่นิ่งเงี้ย มันทำพกสุกไม่สม่ำเสมอหรือไม่อาจจะเกิดจากเบ้าก็ได้เบ้าหลอกหล่อมาความหนาความบางไม่เท่ากันอาจจะมีค่าหนึ่งหนาบางเกิดพกสุกไม่สม่ำเสมอถึงแม้ว่าเราใส่แผ่นกันความร้อนทั้งคู่เอ่อใส่แผ่นกันความร้อนจริง ก็ยังเป็นอยู่ดี แผ่นกันความร้อนไม่ได้ช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ให้สุกสม่ำเสมอ มันเกิดได้หลายจากปัจจัยที่ว่าครกสุกไม่สม่ำเสมอมันเกิดได้หลายอย่างเนาะ วิธีแก้ง่ายเลยคือหมุนเอาดีสุดอย่างนี้หมุนเอาง่ายเลย หมุนง่ายสุด
กว่านั้น มันจะ